สวัสดีชาว Perfectcar ทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมผู้ดำเนินรายการณใจกลางสต็อกรถของ Perfectcar ครับ นี่คือเป็นสต็อกของหน้าโชว์รูมเรามีสต็อกอีกสต็อกหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาว่ากัน วันนี้เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนบรรยากาศ pattern นิดนึง วันนี้จะมาแบบชิลๆ real ๆ สบายๆครับคุณผู้ชม นี่ผมอยู่ตรงกลางรถนะครับ จะมาให้ดูว่าส่วนหนึ่งของเราที่เรามีในวันนี้เป็นยังไงราคาเท่าไหร่ และอย่าลืมนะครับ Perfectcar ของเราตั้งอยู่ลาซาลแปดสิบเจ็ด แขวงบางนา เขตบางนากรุงเทพติดรถไฟฟ้าแบริ่ง ออกรถง่ายมากครับ เพราะเรามีสิทธิสถาบันการเงินรองรับอยู่ เราเป็นทั้งเกรดเต็ม Super Preferred ทั้ง A Dealer ทั้ง Royalty ทุกทุกทุกไฟแนนซ์จริตไม่เหมือนกัน แต่ว่าของเราลูกค้าแบบไหนไฟแนนซ์แบบไหนชอบเราไปอย่างนั้นครับ ได้ยอดเต็มได้ยอดสูง ดอกเบี้ยถูกสิทธิประโยชน์มีเยอะให้สำหรับเกรดเต็นท์ที่เป็นเกรดเต็นท์สูงๆ เป็นแบบพรีเมียมอย่างเรานะครับผม โอเค ไม่ได้โม้นะครับ ใครไม่เชื่อลองมาดูที่ผมได้ใครเคสช้ำติดจากที่อื่น ที่อื่นบอกดันไม่ได้ได้ยอดแค่นี้ได้เท่านี้มาได้ครับ ยืนยันจากรถพุ่มพวง จากแม่บ้านจากฟรีแลนซ์ของผมเยอะแยะมากมายคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะพยายามพูดจากสิ่งที่ผมเห็นก่อนเลยแล้วกันเนาะคันแรกที่ผมเห็นคันนี้ครับ ใครอยากขับ Altis รถ C segment รถ ที อาร์ ดี นะครับ คันนี้ ที อาร์ ดี Sportivo แท้ๆนะครับ หนึ่งจุดแปด Navi นะคุณผู้ชม ล้อก็เป็นล้อ ที อาร์ ดี ชุดแต่งก็เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี คันนี้สวยงามจริงๆนะครับผม ราคาอยู่ที่ สามสามเจ็ด ไม่รวมโปร ใครซื้อผ่อน สามสามเจ็ด ลดอีก สองหมื่น นะ เพียงแค่คุณใช้เงินจองแค่ สองพัน บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อสด สามสามเจ็ด ฟรีจัดฟรีโอนนะครับผม ฟรีจัดฟรีโอน ดันยอดได้เต็ม ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน สามารถขับ ที อาร์ ดี รถ C segment อย่างนี้ได้ คันนี้สวยหมดจริงๆ ผมไม่รู้นะว่าในอ่าในภาพผ่านกล้องเนี่ย มันจะสวยเหมือนตัวจริงที่ผมยืนหรือเปล่า แต่ตอนที่ผมยืนอยู่เนี่ย มุมมันกระทบกับแสง ผมมองมุม สี่สิบห้า องศา มุมทะแยงอย่างนี้ ไม่ได้มีรอยอะไร body มันยังสวยอยู่ ผมเป็นคนดูรถ ผมชอบรถที่ body เป็นอันดับหนึ่งครับ ช่วงล่างอันดับสอง เครื่องยนต์เป็นอันดับสาม เพราะพวกนี้มัน maintenance กันได้ แต่ body ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าสำหรับผมคันนี้ผมก็แนะนำนะ ผ่อนประมาณ ห้าพัน หกพัน นะครับผมออกได้ทุกอาชีพ ขอแค่อาชีพของคุณยืนยันได้จริงๆ หลายๆเคสที่ทำมาอายุงานน้อย หนึ่ง เดือน สอง เดือนยังไม่ผ่านโปรเดินเข้ามาพี่ ใครไม่อยากเดินนะครับ เบอร์โทรด้านล่าง insert ให้แล้วนะครับผมมากันได้ติดต่อกันได้นะครับ เรามาพูดมาคุยกันก่อน ใครอยากขอรูปอยากขอ location เพิ่ม ทักกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่ากันไม่ห่วงข้อมูลนะ เอาติดอีกตัวหนึ่งพี่ คันนี้หน้าแบนผ่อนสบายๆเหมือนกันนะครับผมผ่อนประมาณเหมือนกันเลย แต่คันนี้ราคามันจะถูกกว่าผ่อนประมาณ สี่พัน ห้าพัน เองนะครับผมก็เดินเข้ามาทักมาคุยกันได้นะ ใครอยากหารถดีๆใช้สักคันไม่อยากเปียกฝน ไม่อยากร้อน ไม่อยากเจอแดด ไม่อยากเสี่ยงโควิด ก็เข้ามาคันนี้กันได้นะครับและรถปีใหม่ๆ เราก็มีนะ ไม่ว่าจะเป็นปี สิบเจ็ด นี่คือเจ้า Honda City นะครับผมเป็นเกรดรุ่นไม่ใช่เกรดรุ่นล่างแหละเติม อี แปดห้า ได้นะครับผม คันนี้รู้สึกจะเป็นตัว V นะ รู้สึกจะเข้ามาใหม่อยู่เหมือนกัน อ่ะถูกต้อง คันนี้เป็นตัว V นะครับ คันนี้อยู่ประมาณ สี่แสนกว่าบาทครับคุณผู้ชม ป้ายแดงขายอยู่ประมาณ หกแสนกว่าบาทนะ แต่คันนี้เหลือ สี่แสนกว่าบาท ผ่อนก็ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ใครเครดิตดีได้เรทดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยครับ เรทดอกเบี้ยพิเศษก็เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ค่าจัดค่าโอนเราฟรีให้หมดการรับประกันเรารับประกันให้หมดเครื่องเกียร์กล่องมีปัญหาอะไร เข้ามาที่ Perfect ครับ เราฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่ ใครมองหารถ B segment เรียกว่ารถรถรถ city car แล้วกันพูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจง่ายมากกว่า รถ city car ใช้ในกรุงเทพประหยัดน้ำมันแบรนด์เจ้าตลาดนะครับ ยังไงก็มา Perfectcar เรามีให้เยอะแยะอยู่แล้วเลยคุณผู้ชม อ่า อีกคันหนึ่งกับเจ้า Altis คันนี้ก็ผ่อนสบาย สี่พัน ห้าพัน เหมือนกันครับคุณผู้ชม ใครชอบขาวไปขาว ใครชอบทีมสีบรอนซ์มาสีบรอนซ์ใครชอบสีดำไปทีมสีดำครับ เรามีให้เลือกเยอะรถทั้งหมดเรามีอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าคันนะครับ ชอบแบบไหนมาดูกันได้ คันไหนเหมาะ คันไหนเหมาะกับคุณ คันไหนเหมาะกับไฟแนนซ์ของคุณ เราทำงานแบบมืออาชีพนะครับ ใครอยากเดินดูรถก่อนมาเดินดูได้ แต่ถ้าเกิดมาดูที่ผม ผมแนะนำเลยคุณพี่มานั่งคุยกันในห้องแอร์ก่อนเลยครับ คุยคุยกันในห้องแอร์ ดูรูปรถเลย เรามีแคตตาล็อกให้ดู ผมเปิดในมือถือปึ๊บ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 เครดิตดูอย่างนี้ อยากดาวน์เท่านี้ อยากผ่อนแบบนี้ โอเค พร้อม ลองเช็คเครดิตเช็คฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่ายอดจัดเรทดอกเบี้ยพิเศษ การดาวน์การผ่อนอยู่ที่ตัวเครดิต มานั่งปุ๊บรู้เสร็จปุ๊บ เดินไปดูรถข้อดีคือพี่หนึ่งไม่ต้องร้อนไม่ต้องโดนแดด บางคนกลัวผิวเสียกลัวอะไรอย่างนี้เราเข้าใจนะ หรือถ้าเกิดใครมาปุ๊บอยากเดินดูรถก่อนไม่รู้ว่าชอบคันไหนดูคันไหนมาได้หมดเลยพี่ อันนี้เรียกว่าตามสไตล์ปักตามใจชาวเพอร์เฟกทุกท่านนะครับผม รวมถึงใครที่อยากหารถปีใหม่ๆ อยากหาเป็นรถอีโคเครื่องพันสองอย่างนี้นะครับ สบายๆ ประหยัดประหยัด บอกเลยใครไม่เคยใช้อีโคคาร์ลองครับ ใครเคยมี Camry ใครมี Accord ใครมี X-Trail ใครมี ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ซี เอ็กซ์ แปด ใครมี ซี อาร์ วี ลองมาใช้รถอย่างนี้สักครั้งดูพี่จะติดใจลองใช้แบบทุกวันเลยนะ สัก สอง อาทิตย์ส่วนต่างที่พี่จะเห็นเลยคือค่าน้ำมันครับ และมันใช้งานในกรุงเทพใช้งานต่างจังหวัดได้ดีนะครับ ก็เรียกว่ามันเป็นรถทางเลือกใหม่ๆ อีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะ ก็อย่างนี้ยังมีมาให้นะครับ รถใหม่ๆ สวยๆ มาดูได้เลยที่ Perfectcar นะครับ คันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคุณผู้ชมนะ รวมถึงเจ้าตัว Altis ตัวหน้าแหลมเราก็มีให้โฉมประมาณปี สิบสี่ สิบห้า ขึ้นไป เรามีตั้งแต่เกรดรุ่นตัว E ตัว G ยันตัว S Sport เลยนะครับผมเรียกว่ามีครบเลย รถทุกคันมีที่มาที่ไปมีประวัติดีๆ ให้คุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวพูดถึงรถเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เลาะกันไปนะคุณผู้ชมนะ ใครสนใจรถต่างๆ ที่มองเห็นแล้วรู้สึกสะดุดตาคันไหนนะครับ โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะครับผม โทรเข้ามาได้แคปรูปมาเลย เดี๋ยวแคปรูปส่งมาให้เลย เดี๋ยวผมแนะนำให้ อ่ะ มาดูอย่างคันนี้หน่อย คันนี้ซื้อเข้าหน้าร้านของโกเบียของเราเองนะครับ รถคันนี้นั่งมาแล้วตอนไปอัดเจ้าไอรายการคันส้ม ไปเอาไอคันส้ม คัน X-Trail คัน Mazda สาม มา รถคันนี้มา turn ปุ๊บผมก็นั่งไปเลยครับคุณผู้ชม คันนี้จะเป็นเจ้า Pajero เป็นอ่าเครื่องเบนซินนะ เป็นเกียร์ manual ข้อดีคือราคาประหยัดครับ ได้รถ พี พี วี อย่างนี้ล้านสี่ล้านห้าเอาไปเลย สามเก้าเจ็ด นะ ไม่รวมโปร ใครวาง สองพัน ลด สองหมื่น เหลือ สามเจ็ดเจ็ด เรทดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับคุณผู้ชม และที่สำคัญคันนี้ภายในใหม่กิ๊บๆครับ ใครอยากดู detail แบบละเอียดนะครับ นี่ insert ให้แล้วนะครับ กดเข้าไปดูตรงไอคอนตัว i ได้เลยนะครับ คันนี้ค่อนข้างแนะนำนะสำหรับผมค่อนข้างแนะนำใครสายออฟโรดใครสายลุย หรือว่าใช้ในเมืองนี่แหละ แต่ว่าอยากเป็นพลังงานทางเลือกราคาประหยัดคันนี้จอเลยทำให้หมดแล้ว ข้อดีคันนี้คือ body สวยมากๆ ทั้งภายนอกและภายใน แม็กแต่งมาให้ยางเป็นยางใหม่ๆ มาให้เลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูคันนี้หน่อย Civic เอฟ เค นะครับ ไม่ได้มีแค่ Civic เอฟ ซี เราก็มีทุกเกรดรุ่นครับคุณผู้ชม ตั้งแต่ อี อี แอล R เอฟ เค ก็มี Turbo อาร์ เอส ก็มีนะครับ และตอนนี้ระหว่างที่ผมอัดอยู่นี่นะ มีหน้าร้านกำลังจะมา turn Civic Turbo อยู่เหมือนกันนะครับ ทีมงานกำลังดูอยู่เดี๋ยวถ้าเกิดเข้ามายังไงได้ชมกันแน่นอนนะครับ และอย่าลืมนะครับ ชาว Perfectcar รบกวนคอมเมนต์ให้หน่อยนะ ชอบแบบเจาะลึกคัน by คัน หรือว่าอยากดูแบบบรรยากาศรวมๆอย่างนี้นะครับ มาถึงคันนี้กันหน่อยสำหรับสาวก Honda นะครับ วันนั้นที่ผมได้ battle กับคุณผู้ชมขอโทษครับกับคุณผู้ชมไป ไม่แน่ใจว่าลงไปแล้วหรือยังนะสำหรับใครมองหารถผู้บริหารรถดี segment ไฟท้ายด้านหลังช่างเหมือน บี เอ็ม ดับเบิลยู จริงๆครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นี่คือเจ้า Accord จี เก้า ตัว Minor Change นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ใช้งานน้อยมากๆครับผม ไมล์หลักหมื่นเองคุณผู้ชม ระบบ Honda Lane Watch มีมาให้นะครับ คันนี้เป็นเกรดรุ่น สองจุดสี่ อี แอล นะครับ สองจุดสี่ ตอนนี้ผมมีทีมขาวอยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมมีทีมดำเข้ามากำลังจะเข้ามานะครับ เป็นโฉมเดียวกันเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันใครชอบแบบไหนดูแบบนั้นได้เลย ขออนุญาตดูด้านหน้าหน่อย ถ้าสตาร์ทรถแล้ว คุณจะเห็นในส่วนของตัวไฟเนี่ย ไฟ Diamond แอล อี ดี เป็นไฟ Daytime Running Light ด้วย อย่างนี้สวยงามมาก ๆ คันนี้รีวิวไว้แล้ว ใครอยากดูแบบละเอียดกดตัว i ไว้ได้เลยครับ คันนี้อันนี้จำได้ อันนี้รถบ้านซื้อเข้าหน้าร้านเจ้าเอ็มซื้อมานะครับ คันนี้ครบมาก ๆ ยางได้ยางปี ยี่สิบ ชุดแต่งด้านในครบครับ เครื่องเสียงตีตู้ด้านหลังมาให้ลำโพงดอกใหญ่ มี power amp มีหน้าจอ สอง ดินของ Pioneer มาให้ครับ ชุดแต่งมีมาครบ ขายในราคา สี่แสนกว่าบาทเองพี่ เป็นตัว S Sport ด้วยนะ ไมล์อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ครับ คันนี้ราคา สี่แสนกว่าบาทนะครับ ใครอยากดูรีวิวแบบละเอียดตรงนี้ได้เลยครับ กดเข้าไปดูได้เลยครับคุณผู้ชม ราคาคันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ ใครใช้เงินออกรถ สามพัน ลดให้อีก สามหมื่น บาทมาดูมาได้ มาลองขับมาฟังเสียงเครื่องกันได้นะครับผม Perfectcar ลาซาน แปดสิบเจ็ด นะครับ ใครมาไม่ถูกเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะครับผมโทรมาได้เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปดพัน นะครับ โทรมาได้เบอร์นี้เมมไว้ก็ขึ้นไลน์เหมือนกัน สำหรับลูกค้าท่านใด ไปดูไฟแนนซ์มาแล้วหลายที่ไฟแนนซ์ไม่ผ่าน บางคนก็ผ่าน แต่ได้ยอดไม่เต็ม เขาเรียกว่าติดขึ้นแท็กขึ้นแท็กซิ่งอ่ะขึ้นแท็กซิ่งของเราเป็นเกรดเต็ม super prefer บางเคส อนุโลมให้ได้ครั้งสองครั้ง บางไฟแนนซ์สิบครั้งก็ไม่ว่ากัน แต่มันมีเงื่อนไขอยู่หลาย ๆ อย่างครับ ทุกที่ทั่วประเทศครับผม แต่ละไฟแนนซ์จะมีจริตที่ไม่เหมือนกันสำหรับใครที่อาจจะเคยมีเครดิตที่ไม่ดีบ้าง ใครที่ติดแท็กซิ่งเยอะ ๆ บ้าง ธนาคารให้ปรับดาวน์ไม่ต้องเป็นห่วงครับ มาคันนี้ครับ ด้วยเกรดเต็นท์ของเราที่เป็นเกรดเต็นท์ระดับสูง ดันยอดให้สูงทะลุฟ้าแน่นอนครับ และคันนี้บอกเลยยอดจัดอือซ่ามากใครติดอะไรมามาคันนี้ได้นอนได้รถกลับไปใช้แน่นอนกับเจ้า Vios คันนี้นะสามแสนกว่าบาทเองคุณผู้ชม ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทได้ Vios ปีใหม่ๆ สองพันสิบเจ็ด ไปด้วยนะ อ่ะ คันนี้เป็นสีขาวไฟหน้าคมๆแล้วคุณผู้ชม ใครสนใจมาดูกันได้ รถ city car ราคาประหยัดนะครับผม ประหยัดกว่าซิตี้ไปประมาณแสนกว่าบาทนะ แต่ว่าเป็นรถ segment เดียวกัน section เดียวกันเครื่องยนต์เท่ากันนะครับ ใครสนใจก็มาดูกันได้นะ มาถึงคันนี้หน่อย รถสายพันธุ์ครอบครัว คันนี้คือเจ้า Innova ปี สองพันสิบแปด นะคุณผู้ชมเป็นตัวคริสตัล สองจุดศูนย์ อี ราคาตั้งขาย สี่แปดเจ็ด ใครวางจอง สามพัน ลด สามหมื่น เหลือ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า มีนะครับ ใครมองหารถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง ราคาประหยัดป้ายแดงขายเป็นล้านนะครับร้านรถทุกคันย้ำนะครับ ไม่มีโดนหนักโครงสร้างหลัก ไม่มีจมน้ำ น้ำท่วมกอไม้เราไม่มี ใครจะหารถไปค้าขายสักคันหนึ่งก็แนะนำนะ ใช้งานได้อเนกประสงค์หลากหลาย หลากหลายอย่างมาก ช่องไฟทุกอย่างตรงเป็นสัน เรียกว่าตรงเด่นเป็นสง่านะครับ ก็จริงๆน่าใช้นะ สี่แสนทุกวันนี้ยังซื้ออีโคคาร์ไม่ได้เลยนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน รวมโปรอีโคคาร์ทุกวันนี้ราคาประหยัดประหยัดก็ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ แต่คันนี้ได้รถราคาหลักล้านเลยนะ คันนี้เอาซีดมีเยอะไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ มีหลากหลายรุ่น insert เดี๋ยว insert ขึ้นให้เลย มีในลิงก์อะไรให้อยู่แล้วนะ เอาติดมาเลือกมาช้อปปิ้งมาเป็นเหมือนห้างได้เลยคุณผู้ชม มีค่อนข้างเยอะมากครับ มาถึงเจ้าน้องคันนี้กันหน่อย คันนี้มากันสักพักแล้ว ยังอยู่กันจับเจ้า Honda Jazz นะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน หกพัน นะ สามแสน กว่าบาท เงินเดือนหมื่นกว่าบาท หรือว่าอาชีพค้าขายขายของตามตลาดนัดพวกนี้มาได้นะ พี่จัดได้จบได้ง่ายมากแน่นอนครับ นี่คือเจ้า Honda Jazz จี อี สีขาวคันนี้นะครับผม Jazz จี อี เครื่องบล็อก แอล สิบ ห้า เอ เครื่องสโตกยาว วัยรุ่นนิยมแน่นอนครับ ใครใส่ซิ่งขับสนุกนะครับ คันนี้ตามหาเนื้อคู่อยู่เป็นเกียร์ manual นะครับสำหรับผมลองขับแล้วรู้สึกว่าสนุกสะใจมากๆเลยนะครับผม เครื่องเดิมทุกอย่างเดิมๆหมดเลยครับ ราคา สามแสน กว่าบาทเองครับคุณผู้ชม สามแสน บาทผ่อน ห้าพัน หกพัน มาดูได้เลยครับ สันประตูตรงเด่นเป็นสง่า สีขาวๆ body สวยๆ ไม่มีโดน ไม่มีเคาะมา ไม่มีจมหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกรอไม้ไม่มี เพราะถ้ามีผมจะซื้อคืนเต็มราคาทุกคัน เราไม่ได้พูดปากเปล่า ว่ารับรถเรามีใบสคบให้ทุกอย่างชัดเจน book warranty มีลายเซ็น sales manager มีลายเซ็นลูกค้ามีดูได้ก่อนวันรับรถอธิบายเป็นเหตุผล shot by shot ได้แน่นอนครับ ซิตี้สองคันคู่แฝดมีให้ครับ แถมแฝดเรียกว่าแฝดเทียมมาด้วยคันหนึ่ง อันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน สองคันเป็นสีขาวเหมือนครั้งแรกที่ผมพูดไปเลยครับ ราคา สี่แสน กว่าบาทก็เป็นเจ้าของ City Car อย่างนี้กันได้นะครับ มีทั้งเกรดรุ่น เอส วี มีทั้งเกรดรุ่น V ใครสนใจยังไง เบอร์โทรโทรเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะครับ insert ให้ด้านล่างขึ้นไลน์ด้วยนะครับผม อันนี้ครับคุณผู้ชม รถ C segment คลาสเดียวกันกับ Civic Altis แต่นี่คือแบรนด์ผู้ใหญ่ รถแบรนด์ผู้บริหาร รถเป็นรถที่ global brand ไปได้ทั่วโลก ข้อดีอยู่ที่ช่วงล่างราคาถูกแต่สิ่งที่ได้ ความสะดวกสบายค่อนข้างเป็นพรีเมียมมาก ๆ ครับ นี่คือเจ้านิสสันซิลฟี่ครับ ราคาป้ายแดงขายเริ่มต้นไม่ต่ำกว่า แปดแสนแน่นอน ผมคลุกคลีกับมันมาอยู่พอสมควรนะครับ เรื่องเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วง เป็นเครื่องยนต์เทคโนโลยีที่ดีมาก ๆ ครับ แม้กระทั่งตัวท็อปสุดของเขา เป็นตัว ดี ไอ จี Turbo ถ้า ดี ไอ จี Turbo ยังทำอยู่ผมก็มั่นใจครับ เรื่องเครื่องเรื่อง performance Civic Turbo ยังไงก็ไม่ได้กินแน่นอนครับผม เพราะมันแรงม้าสตาร์ทมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าลองใช้มาหมดแล้วนะครับ เอาจริงๆคุณผู้ชม คันนี้น่าใช้มากๆเลยนะ สองแสน กว่าบาทนี่เองนะคุณผู้ชม ราคา สองแส นเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แต่ว่าไม่ได้รวมโปรโมชั่นนะ ใช่ป่าวะ โทษครับ ถูกกว่านั้นอีก โทษนะ ตอนนี้ปรับราคามาแล้ว ราคา สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ใครวาง สองพัน ลด สองหมื่น ผ่อน ห้าพัน ได้รถเก๋ง C segment อย่างนี้ไปใช้นะครับ ป้ายแดงขายอยู่ แปดแสน คุณเอาไปเลยครับแค่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ออกง่ายทุกอาชีพครับ ดันเคสได้ ทำเคสเป็นเคสไม่ช้ำ ไฟแนนซ์มีเยอะครับ เกียรตินาคิน ไทยพาณิชย์ กรุงศรี ไอ ซี บี ซี ซี ไอ เอ็ม บี Tisco Orico ธนชาติ มีให้หมดครับ คุณอยากได้แบบไหน คุณก็เดินเข้ามาบอกปักคุณหมีที่ Perfectcar ลาซาน แปดสิบเจ็ด ได้เลย โอเคครับ ตอนนี้ผมได้เดินเลยบล็อกมาบล็อกหนึ่งแล้วนะ มาอยู่กันอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าคงจะอิ่ม เรียกว่าจุใจพอสมควรในระดับหนึ่งนะคุณผู้ชม อย่าลืมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ สนใจคันไหนชอบคันไหนที่ผมเดินผ่าน หรือว่าคันไหนที่อาจจะเห็นแต่ยังไม่ได้พูดนะ ก็แคปกันเข้ามาได้และส่ง location ด้วยครับ ส่งรูปมาให้ ส่งรูปมาให้ถามรายละเอียด เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดส่งแคตตาล็อกออนไลน์ให้นะครับ และเดี๋ยว part หน้านะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้า เดี๋ยวผมจะพามาชมอีกบล็อกหนึ่ง อันนี้แค่เรียกว่าแค่โซนรถเก๋งก็ ก็เหนื่อยกันแล้วนะ เหลือบล็อกหน้ายังไม่ได้พูด เมื่อกี้พูดบล็อกกลาง เดี๋ยวเหลือบล็อกตรงนี้แล้วก็บล็อกกระบะนะครับ สำหรับ อี พี หน้าครับ สองคันนี้ครับ บอกเลยครับ รถ city car ยอดนิยม รถบ้านใช้ผู้หญิงใช้เอง รีวิวไว้ให้แล้ว ใครสนใจลองไปหาดูกันได้ คันนี้ก็รีวิวไว้ให้แล้ว ใครสนใจลองไปหาดูกันได้นะครับ Jazz เอส วี ผู้หญิงใช้มือเดียว จี เค ปี สิบสี่ รถป้ายแดง ยังออเดอร์รถ สาม เดือนเลยครับ มือสองไม่ต้องพูด หายกันไปเยอะครับ ไม่ค่อยมีใครขาย รถเริ่มจะเป็นรถเก็บสะสมแล้วนะ ส่วนเจ้า Mazda สอง คันนี้นะครับผมเลขไมล์ สองหมื่น หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สิบเก้า โอ้ย เลขไมล์น้อยกว่ารถ test drive คุณผู้ชม สีขาวๆ สวยๆ สเกิร์ตมีมาให้ คันนี้รีวิวให้แล้ว ใครสนใจกดลิงก์ไปตัว ไอ ได้เลย เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพามาชมกับเวิร์กนี้ครับ มีหลากหลายรถครับ แน่นอนครับ ที่เห็นด้านหลังจอดเป็นคิวอย่างกับรถตู้หมอชิดเลยครับ อีโคคาร์มีกระบะมีให้ แล้วก็เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวจะไล่กระบะเต็มไปให้หมดเลยคุณผู้ชม และเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาทันนะ อาจจะไปจบรถพวกรถพรีเมียมด้านหน้าให้ดูนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะครับผมโทรมาได้ตลอด add ไลน์กันเข้ามาก็ได้ อยากรู้เรื่องอาชีพแบบไหนทักเข้ามาได้ คลิปนี้จุดประสงค์จริงๆ อยากให้รู้ว่ารถแบบไหนเหมาะกับคุณ โปรไฟล์แบบคุณน่าใช้รถแบบไหน อยากผ่อนเท่าไหร่ ทักเข้ามาครับ ปักยินดีตอบทุกคำถามครับ ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนเสียงหมดแล้ว สวัสดีครับ